ณ ณทะเลท้องฟ้า เอ้ย ณทะเลณทะเลแห่ง
เอ้ยเอ้ยนี่คือเอาใหม่ปะเนี่ยหรือเอาเลย นี่ไปถ่ายแล้วยังเนี่ย
ถ่ายแล้วแม่พูดทำไม
อ้าวจะไปรู้เหรอเริ่มต้นใหม่เอาเอาใหม่
ณทะเลท้องฟ้าที่มีสีสวยงามแห่งหนึ่ง ซึ่งมีแองกี้เบิร์ดหรือไม่ใช่แล้ว ณทะเลและท้องฟ้าแห่งหนึ่ง ที่มีความสวยงามและ และดวงอาทิตย์เป็นแสงสว่างส่อง กับฉลามสองตัวที่ ว่ายน้ำใต้น้ำ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ฉันก็จะมาแบบเอาตัวรอดก่อน เอาตัวรอดก่อนนะ แล้วก็น้องป่าน น้องป่านหายไปไหนล่ะโผล่ขึ้นมาจากน้ำเร็ว มาถ่ายเริ่มถ่ายวิดีโอแล้ว
สวัสดี ผมชื่อเบผมชื่อฉลาม ผมขอ
คือต้นป่านดิทำไมลอยขึ้นมาบนท้องฟ้า
ไม่ใช่เออผมชื่อ ต้นบาทแต่ผมไม่ใช่ฉลามผมอยากผมกินทุกอย่าง ผมกินด้วยความหลาก
โอเค เลิกอธิบายเราไปเอาตัวรอดกันก่อนดีไหมเพิ่งเพิ่งเริ่มเอง โอเคนะคะ ตอนนี้ก็จะเป็นเกมแบบ เอ้ย ก็จะเป็นแบบ ตอนนี้นะคะ ก็จะเอาตัวรอดก่อน เพราะมีพวกฉลามหลายตัวเลย
เอ๊ะ
เพิ่งจะฆ่าเรา
เอ๊ะ เอ๊ะ
เกิดที่จะฆ่าเรา แล้วก็ไปกันเลยอ่ะจมน้ำลึก
อาจจะไม่ออกเธอไหม
ไปกันเลยค่ะ
ฉันว่าตาก่อน
เดี๋ยวดิฉันจะไปแนะนำศัตรูตัวหนึ่งนะคะ ที่น่ากลัว ที่น่ากลัวเป็นอันดับสองเลย ไปดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็ได้เจอศัตรูตัวหนึ่งค่ะ ส่องไปข้างหน้าสิ ว้าย นั่นก็คือฉลามเอ้ย ไม่ใช่ดิ นั่นก็คือวาฬเพชฌฆาตนั่นเองนะคะ เป็นสัตว์ที่แบบสำหรับฉันมันน่ากลัวนะ
น่ากลัว
ขึ้นมาบนบกอีกแล้วค่ะคุณ
เสร็จ
แล้วตอนนี้นะคะโชคดีที่มันยังมองไม่เห็น เราสู้มันไม่ได้ มันอยู่ข้างใต้น้ำเลย ตัวใหญ่เบ้อเร่อเท่อเลย แต่ฉันจะตัดคลิปไปเทียบกับมันนะคะ
ตะคิวหน่อย
นี่ค่ะ ฉันไปเทียบกับมันนะคะ ฉันตัวเล็กมากเลย อันนี้ อันนี้ตัดคลิปนะ ตัดคลิปไปต่อ ไปเข้าเรื่องกันเลย โอเคนะคะ จากที่เทียบกันแล้วนะคะ ก็เออกับว่าจะสู้ไม่ได้แน่นอน สู้ไม่ได้แน่นอนนะคะ งั้นเราไปกันที่ทะเลเปิดค่ะ
ทะเลเปิด
ที่ทะเลเปิดนี่แบบ สวยเนาะ ดู ดูดิ ดิทะเลสีฟ้าเลย
ไหน
แล้วเธอจะกระโดดขึ้นมาทำไมอีก
เอ้ยไปดีกว่า
เร็ว เราจะมาดูนะคะ ทะเลเปิดค่ะถ้าจะให้ท่านผู้ชมนะคะได้
เอออร่อย
ถ้าเห็นทะเลเปิดค่ะ ทะเลเปิด ทะเลเปิดที่กว้างใหญ่
เอ้ยก็เออ
ไพศาลเพิ่งเราหนีมาจากวาฬเพชฌฆาตเมื่อกี้นี่เอง แต่ถ้าเกิดว่าเรามองไปทางนี้เนี่ย ก็จะเป็นทะเลเปิดนะ ถ้าเกิดว่าเรามองกลับหันหลังมาก็เห็นท่านผู้ชม เออเข้าเรื่องกันเลย ตอนนี้นะคะเราก็จะท่านผู้ชมได้ดูศัตรูไปแล้ว เราจะมาเอาตัวรอดกันเลยนะเพราะศัตรูอาจจะ ออกมาท่าทีเผลอ
อร่ อร่อย
แต่ไม่ใช่ตัวนี้นะ
เออ เออ สบายจังเลย
ดิฉันนะคะ ก็ได้พบศัตรูแล้วค่ะเราจะไปลองแบบ ลองแบบ ไฟกันเอ้ยเอ้ยอะไรนะอันนะกินมีไฟเอ้ยไม่ใช่ เราจะลองแบบสู้กับมันดูนะคะได้สู้กับมันดูนะคะโอเค นั่นค่ะวันพิจฆาตตัวเดินมาเลยกัดหน่อย กัดหน่อยดูเหมือนเป็น่ซากนะคะ
นี่เนี่ย นี
ดูเหมือนเป็นซากปรักหักพังนะ หรือเปล่าเมื่อที่เห็น นี่ขึ้นมานะจะสู้แล้วเหรอ เรานี่เอปีไฟเลยนะแต่ไฟกันเปล่าไฟกันเปล่า โอ้หันมาแล้ว โอ้โหมีที่ข้าที่กระโดดโอ้โหน้ำกระเด็นท่านผู้ชมคงได้เห็นนะเมื่อกี้เดี๋ยวสโลว์ให้ดู ตัดคลิปไปก่อน เข้าเรื่องกันเลย โอเคเมื่อกี้ที่มันกระโดดมาเมื่อกี้ มันจะกระโดดมาจ้องฉันวะเนี่ย หันอยู่นี่ เออช่วยด้วยมันจะกัดฉันแล้ว ตอนนี้นะคะก็ได้ไฟไม่ได้ค่ะไฟไม่ได้ตอนนี้ ต้องแบบเอาตัวรอดก่อนนะคะ part นี้ก็จะเอาตัวรอดแล้วกัน ไป ไปกันเลย
ตัดคลิปหน่อย จะว่าตัดคลิป
ตอนนี้นะคะก็จะไปดูศัตรูกันนะ ศัตรูกันนะคะเราซึ่งเราจะพาไป ดูแล้วก่อนตัดคลิป
สัตว์สัตว์ตัวว่าอะไร
ตอนนี้นะคะเราจะพากันไปดูศัตรูค่ะซึ่งศัตรูที่เราจะพากันไปเนี่ยเป็นฉลามน้ำลึกหายากนะคะ ที่ฉลามน้ำลึกตัวเนี้ยกับว่า part ที่สองจะจับด้วย แล้วน้องหมานะคะก็เขาบอกว่าเขาจะเลือกจับฉลามบอกเอ้ยอะไรนะเออมาพิชฆาตนะคะ งั้นเรามาดูกันเลย
ปลาพิทคา
งั้นเรามาดูกันเลยนะคะมาดูกันเลย งั้นลาก่อนนะคะตอนนี้แบบ แบบโอ้โหเกือบตกน้ำ ตอนนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะเร็วสวัสดีค่ะบ๊ายบาย เร็ว
อย่า
ฉลามกระโดดหนึ่งสองสาม
อย่าอย่าลืมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ
บ๊ายบาย แชร์และกด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบา
บา ย
ย ปี๊บแป๊บ